ในวันนี้ผมจะมาทำ Minecraft Challenge ห้ามกดปุ่มซ้ายขวา ถ้ากดเท่ากับจบเกมโอเค เกินไปไหม เกินไปไหมเอ้ย หมู่บ้านร้างฉันรักเกมนี้ โอ้ อูแกะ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  อู้ โคตรสวย โอเคผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาเล่น Minecraft Challenge ห้ามกดปุ่มซ้ายขวานั่นเองนะครับผมโอเคเราไปดูกันเลยไป โอเคครับคุณผู้ชมมาซึ่ง challenge นี้ผมบอกว่าไม่ง่าย เอ้ยไม่สิอุ้ยเกือบแล้วเกือบกด คือมันจะค่อนข้างยาก ยากตรงที่ว่าเราจะลืมตัวครับคุณผู้ชมพอเราลืมตัว เราก็จะเผลอกด ซึ่งมันเป็นอะไรที่อันตรายถ้าผมกดเมื่อไหร่ เราจะถือว่า challenge นี้เรา ไม่สำเร็จนั่นเองนะครับ โอเค อย่างแรกของการเอาชีวิตรอดเราก็ต้องตัดไม้ก่อน ซึ่งผมลืมบอกว่าภารกิจ ในวันนี้เรานั้นจะต้องครับเตียงให้ได้เป็นภารกิจที่ easy มาก ถ้าทำไม่ได้ถือว่ากากสุดๆ โอเค ไปเลย ครับของ ชึบ เอ้ย ครับติ้ง มา ภารกิจง่ายๆทำง่ายๆ โอเค ต่อไปเราจะต้องหาหินนะครับ ไป ยังไงก็รอด ผมบอกเลย หรือเปล่าไม่รู้ อาจจะไม่รอดก็ได้ เพราะว่าความยากลำบากของที่นี่คือมันเป็น biome jungle ใช่ป่า หรือในชื่อภาษาไทยมีชื่อว่า biome ป่าดงดิบนะครับ ใช่ ซึ่งมันจะเอาชีวิตรอดได้ยากมากๆ จริง คือผมจะไม่พยายามกดวิ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่า นั่นแหละ เดี๋ยวมันจะเสียอาหารเนาะ ใช่ เราจะไม่พยายาม พยายามวิ่ง เพราะว่าเราขี้เกียจ <laughs> หาอาหาร ส่วนตรงนี้ก็มีเต่าด้วยครับ อย่าไปกินเต่านะ ในโลกแห่งความจริงมันกินเต่าไม่ได้ อย่าหาทำ อย่าหาทำ กินปลาเถอะ อย่าหาทำไปกินเต่า แล้วผมจะพูดถึงกินเต่าทำไมวะ เราเจอโลมาด้วยฮะ ทางที่ดีเรานั้น ไปพยายามไปอยู่ใกล้ๆโลมาดีกว่า ใช่ นี่ไง คุณผู้ชมเห็น speed เมื่อกี้ไหมแบบพุ่งแน่ๆพุ่งเนี่ย คือถ้าเราอยู่ใกล้โลมาเราจะได้เอฟเฟกต์ครับ นั่นก็คือเอฟเฟกต์ที่เราจะให้ทำให้เรานั้นว่ายน้ำเร็วขึ้น เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือน กัน โอเค ข้างหน้ามันไม่ใช่ biome ป่าดงดิบนะครับ ใช่ โอเคเราก็จะเดินเดินไปแหละครับ มันก็นั่นแหละ ตอนนี้ผ่านมา3 นาทีแล้ว เราต้องรีบ speedrun เพราะมันคือ Minecraft Challenge ดีๆ นี่เอง ไป เดินไป เดินไป ซึ่งเราจะต้องไปหาสิ่งที่เรียกว่าแกะน้อยสุดน่ารักของเราก่อนนะ เป็นวิถีเดิมของ Minecraft เลย ซึ่งโรงแรกเราไม่ต้องมาหาหรอก จริงๆจะหาก็ได้นะ อย่างเช่น หินน่ะ อู้กอดเมื่อกี้เกือบไปแบบกดแล้ว ไอ้ปุ่มซ้ายขวา อู้ว้าว เห็นไหมมันเป็นเพราะความเคยชินฮะมันเลยถึงไปเผลอกด อาจจะไปเผลอกดได้ จริงๆผมอาจจะเคยกดไปแล้วรอบนึงนะ แต่ผมไม่รู้ ก็ถ้ากดไปแล้วก็ต้องขออภัยนะครับผมไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปเช็คในตัดคลิปอะแค่นั้น ตอนนี้เราอยู่ในอีกไบโอมหนึ่งซึ่งไบโอมนี้ เป็นไบโอมที่เป็นไบโอมภูเขา ซึ่งตอนนี้เราเจอน้องวัวแล้ว แกะ แกะ โอ้ว้าว guys I love แกะ I love it I love it love it แกะน้อยขอไม่ กดไปแล้ว กดไปแล้วรอบนึงอ่ะ อู้กดไปแล้วรอบสอง เสียเนื้อแกะด้วย ไม่ใช่เสียเนื้อแกะ เสียขนแกะ ซึ่งเราจะไม่ปล่อยมันไปฟรีๆเว้ยคุณผู้ชม ผมกดไปแล้ว2 ครั้งน่ะ คือ ก็เสียดายนะ จะให้แทบเลิกเลยเจ็บเว้ย ต้องระวัง ไป โอ้โหหิวแล้วเนี่ย ตอนนี้หิวเลย ในเกมนะครับ ไม่ใช่ในชีวิต ดูดดูดดูด โอ้ว้าวว้าวโอ้เสียงชีวิตสุดเอาเนื้อดิบไปก่อน คุณผู้ชมนะครับจำไว้กดไป2 ครั้งแล้ว โอ้ไม่ช่างน่าเศร้าซะเหลือเกิน เพื่อการประทังชีวิตของเราเราจะต้องฆ่าน้องวัวนะครับ ไม่นะ มันคืออาหาร เมื่อไหร่จะตายเนี่ย โอ้ ตายซะเอาเว้ยไม่ตายด้วย ประทังชีวิตไปก่อนฮะ หุยแตงโม ว้าวว้าวว้าว I love แตงโม คือผมกดไปแล้ว2 ครั้งนะครับ ใช่ คือมันก็ยังเฮ้ย เฮ้ย เกินไปไหม เกินไปไหมเอ้ย หมู่บ้านร้างฉันรักเกมนี้สุดๆ รักสุดๆ โอกาสเจอโคตรจะน้อย โอ้กอดดวงโคตรแย่ โอ้ เจอหมู่บ้านร้างซึ่ง บอกตรงนะ อย่า คือมันแย่อ่ะใช่คือมันแย่แล้วอู้ไปกดอีกแล้วรอบที่3เอางี้ อย่าเกิน5รอบ3แล้วคือมันจะเจอกับพวกซอมบี้ villager ซอมบี้ชาวบ้านแหละ คือทำไมผมต้องไปกดไอ้ปุ่มซ้ายขวาแบบโง่ๆด้วยนะไม่เข้าใจตัวเองเลย ทางที่ดีอย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่านะครับปล่อยล่อให้เขาออกมาแล้วทีนี้ก็หนีซะเดี๋ยวมันก็ตายเองโดนแดดเผาเองน่าสงสารอ่ะ โอ้ อู้แกะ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  อู้ โคตรสวย โอ้ ว้าวโอเคแต่แกะตาย โคตรสวยคุณผู้ชมผมรู้สึกรัก 1.18 ว้าว I love 1.18 ว้าว ถือว่าสวยอยู่นะ ไม่ใช่เล่นๆไปคุณผู้ชมเราจะทำการถ่ายปกคลิปคือแบบสวยสวยจริงสวยจริง รู้สึกแบบชอบมาก คือแบบ very epic เลย เอาเนี่ยภูเขาอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ สวยเกิน นี่ โคตรเท่ รู้สึกรักเกมนี้ยังไงก็ไม่รู้ เกลียดไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็รักไปแล้วรอบหนึ่งเกลียดรอบแรกก็คือการที่มันต้องมาเจอกับหมู่บ้านร้างคือโอกาส คือมันน้อยอะเข้าใจไหมคุณผู้ชมโอกาสเจอหมู่บ้านปกติยังเยอะกว่า ผมบอกตามตรงนะนี่คือครั้งแรกในชีวิตในประวัติศาสตร์ที่ผมเล่น Minecraft มาครั้งแรกในชีวิตที่ผมเจอ หมู่บ้านร้าง อย่างชอบ เวลาโอ้ รู้สึก so sad อะคือแบบ so sad ไปเลยอะ โอ้ว้าวตัวเองดวง คือดวงจะดีเกินไปไหม เกิน คือมันใกล้จะมืดแล้วนะคือเราต้องรีบแล้วคือขาดแกะอีกแค่ตัวสุดท้าย คือแบบขอร้องเราต้องจัดการเจ้าซอมบี้นี้เพื่อที่จะอยู่รอด ปิดประตูบ้านด้วยอย่าลืม ดูดตายได้ไหมขอร้องคือมันจะมืดแล้ว ในนี้ไม่มีอะไรเอ้ยมีเตียง โอเค สรุปคือ Minecraft Challenge ในวันนี้นะครับก็ จบไปเลยก็ว่าได้คือแบบจบแบบ easy เลยอะใช้ในระยะเวลาทั้งหมด9นาที ซึ่งเป็นอะไรที่ very epic มากผมก็กดไปแล้ว3ครั้งก็ ต้องขอโทษจริงๆคือก็มันเกิดจากการลืมตัวด้วย คือจะแบบนี้มันจะหาว่าขี้โกงไหมก็ไม่ขี้โกงนะ คือกฎว่าไม่ได้บอกว่าให้ครับ ผมบอกว่าให้หาเตียง นะ คือจริงๆเราจะผ่านตั้งแต่แรกแล้วนะ คือแทนที่จะเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็จบ แล้วสิ่งที่ผมหามามันคืออะไร โอเค จบไปได้สวยครับสำหรับวันนี้ <laughs> คลิปสั้นๆ 9 นาที 10 นาทีแหละ โอเคผมผู้ชมก็สำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมที่เห็นว่ายังไงสำหรับวันนี้ทุกคนว่าผมโดนดีหรือไม่ดีสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคคลิปนี้น่าจะได้สมควรแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้ที่นี้ก่อนเลยกัน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เจอกันใหม่นะฮะ ไปเจ